ประเด็นคือมันดิ่งไปหาพวกพี่เลยนะ ทางนี้ผมก็ยิงมันอยู่ข้างหน้า มันก็ไม่สนใจไอ้นั่น
มันรู้แล้วว่า เราอยู่สี่ตัว ไอ้แต่คือเล็งผมเลยนะ เล็งผมเลยไอ้ไอ้ร่องกลางอ่ะฮึดหายเลยอ่ะ
โดดยิงก็ไม่ ไม่ได้ด้วยโดนแต่ไม่อันนี้ด้วยสะทกสะท้านอะไรเลย
ถ้าตามหลักความจริงแล้วมันต้องล่อตัวใกล้
ใช่
เหมือนรู้ว่านนท์ยิงมันไม่ได้ ล่อกูเลยแบบ
ไม่มีไฟด้วยถ้ามีไฟโยนเข้าร่องกลางได้
เออตาย ไม่ได้รีพอร์ตด้วย
เวลห้าร้อยไม่ใช่เหรอ
ไอตัวข้างบนอะเวลห้าสิบ
อ๋อ ไอ้ด่านฟ้านะไก่ตัวที่วิ่งไอ้ชุดแดงวิ่งมา ชุดกุ้งชุดกุ้ง
ใช้เมาส์ยี่ห้ออะไรไว้ที่
ลอยมาไกลๆไม่รู้เข้ามาหรือเปล่าบอทหรือเปล่า น่าจะบอทนะ
ไอ้มัน
เป็นวันเปล่า
ไม่รู้อ่ะนู้นไกลๆเนี่ยแต่ไอ้กบอะลงถึงตำรวจ
ไอ้วันไอ้
เด็กเชี่ยเดี๋ยวโดนละ
บ้านในบ้านแน่จริงไปฆ่าเขาดิ
ได้เล่น
แน่จริงก็ไปฆ่าเขาดิมึงลงไกลเลยเว้ย
ได้เล่นเออ เด็กมันจะเอาเด็กมันจะเอา
เออเหมือนว่าได้เลยเดี๋ยวเจอกัน
ตัดให้พี่นนท์หน่อย
เอาว่ะยิงใส่ผมป่ะพี่เอาว่ะเด็กมันท้าว่ะ
เอาไปเรียกจัดไปเลยหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ตัวตัวเลยปะหนึ่งหนึ่ง
เออหนึ่งหนึ่งอ่ะห้ามห้ามซ้ำนะ ดวลกันเลยห้ามซ้ำนะ
เด็กมันเอาเรื่อง ไอ้แรงนี่อีกละ ไอ้ที่ที่มันยิงเราในอันเนี้ยโอ้วง วงตั้งดักสะพานจัด
พอเดินไปค่ายมันก่อน
ได้
ทำ quest ก่อน
อืมทำ quest กินถังน้ำมันสิบถัง
เหรอ
ฮะยิงหาน้ำมัน
พูดไปเรื่อย
ผมไม่ได้ช็อกเลย เด็กจะขี้โกงเหรอเปล่าสไนป์เปล่า
ฝีมืออย่างมันสไลด์ก็ไม่ประโยชน์
นี่
เอาว่ะ
นี่ไง
ยิงปืนโคกว่ะ
มึงเอาเวลาเนี้ยมาดักฆ่าพวกกูดีกว่า
เนี่ยมายิงกับพี่นนท์เนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ย
ยิงจากไหนเนี่ยหลังคา
เอาวิ่งไปหามึงได้เวน มันจะยิงปืนคกอยู่
อยู่ในตึก
มึงฆ่าเขาได้อะได้เล่นเลยมัน
ไม่ยุ่งหรอกกูแค่มาดูเฉยๆ เอามันนวดเนียนกันแล้วมึง
เด็กมันล็อกรอ
อ๋อ ล็อกล้อ ไอ้บ้านมึงอย่าล็อกล้อดิอีอ่ะ
เด็กมันล็อกรออันนี้ล็อกรอจริงๆเลยนะ
อย่าล็อกล้อดิเออ โกงพี่เขาไหม พี่ไม่โกง
อันนี้
สัตว์ล็อกล้อไอ้เหี้ย
ไอเด็กเวร
อันนี้
มาดูเฉยเฉยๆอย่าไปยุ่ง โอ้โห
ติดแฟลชแล้วสิหนุ่ม ล็อกรอล็อกรอ โทษทีพี่พกแฟลชไปเยอะ
ไม่ยอมลงไปฆ่าเขา
แสบตากันเลยทีเดียวเชียวแม่
โดของ
<laughs> ล็อกรอ โหของการล็อกรอ วิ่งไปดิวิ่งไปดิ
ล็อกผิดเหยียบ
ข่าวจั๊ว ไอ้หนู
ล็อกผิดเหยียบ
ล็อกมุมผิดไอ้หนู เราต้องรีบไปดักสะพาน จอคอมเนี่ยอืมอ้างนะตะเบะอยู่เห็นอยู่ ตะเบะ โทษทีแฟตทะลุสโมคครับผม ต้องหาแผ่นอะไรเนี่ย ตะไบหรือตะไบวางอันนี้ อุ้ยพูดแปล กับดักกับดัก โอ้ยเจอแล้วกับดักรถ กับดักเอาไปดักรถ
จุบ ไปยิงวะ
ไม่รู้ บอทมั้ง อ่ะฮกที่ทิ้งน้องเฉยเลยแล้วน้องไปไงเนี่ย <laughs> น้องจะไปยังไง ใจร้าย ผมหาตะแกรงเหล็กอยู่
ปล่อยเดินไว้เจ็บ
น้องหาตะแกรงเหล็กอยู่ อ๋อเห็นละ
บอดปะ
อ่ะ
บอด
ใช่บอทครับพี่ สวยพี่ ไปแล้วพี่ นั่นไง ไอ้บอทเวท เดี๋ยวจอดให้ผมเอาบักกี้ไปก็ได้
มีรถแรง
เซตสไปแท็บ รถแรงเราเอาไว้ล่อพี่ ต้องมีสักคันละต้องมีสักคัน นอนรอเลยแล้วกัน
ไม่มีรถมา ฝั่งเราคอกฝั่งเราคอก
ขับไป เอาน็อกหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนน็อกเฮ้ย เพื่อนน็อก พี่จะชุบพี่จะชุบ
ดิฟดิฟยางแตกโดดลง
ถอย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 ชุบปะล่ะ ชุบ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 
ไอ้นี่รักเพื่อน
น็อก น็อกอีกหนึ่ง
ไอ้นี่รักเพื่อนจัด ไม่เหมือนไอ้รถซีไอ้รถซีบอกไปละ
แล้วแม่งยังถอยกลับมาอีกอะ
เราหน้าให้มันชุบกันเนาะน่าสงสาร แต่ไอ้ตัวไอ้ตัวข้างบนอะยังอยู่แล้วล่ะ
กลับไปแล้วอะ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่วิ่งอยู่ โดนไปเม็ดนึง
เยี่ยมันก็ยังอุตส่าห์ถอยกลับมารับมาชุบเพื่อน
ใช่ถือว่ามันใจมันรัก
น่านับถือจริง
เออน่าจะชอบพี่
มีเลยมีถอยอีกไอ้เหี้ยกูชอบตรงเนี้ยแหละ
ถอยแล้ว ถอยหลังรถมา
มีเฮียไปเลยมีถอยอีกชอบตรงนี้แหละไอ้สัส
ชุบกูด้วยอ่ะเฮ้ยชุบกูด้วยเฮ้ยถอยแป๊บ
แล้วไอ้รถสีคือไปยาวเลยอ่ะ
นี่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 วิ่งอยู่นี่วิ่งอยู่มั้ง หาอยู่มันหาเราอยู่
พวกมึงไอ้สัตว์พวกมึงก็ยิงกูจ้ากูของกูถอยก่อนดิอยู่เห็นอยู่เห็น
อ๋อเห็นอะไรละ หายอยู่แล้วน่ะ
ใครยิงวะ
โดนไปเม็ดนึง
โดนโดนโดน ยิงวะ
ลองคิดได้เหี้ยของกูถอยหน่อยก็ไม่ได้นะ
ทำการถอยแล้ววะ
ยังไงก็ต้องมา เดี๋ยวตัวข้างบนหายไปแล้ว
ถ้าเขาเข้าสีเขาจะไปไหนวะเมื่อกี้ นี่
แต่เหมือนมันจะตรงดิ่งมาบ้านที่ผมอยู่เลยนะ
พอโดนโดนยิงปุ๊บหักเลย ไม่มีใครมาเลยเหรอ มาหน่อยเถอะสะพานนี้ปลอดภัย ไม่มานี่เหงาเลยนะ
ไอ้ดอปตกปะ ไม่
ตกประมาณนี้นะ ไม่มีใครมาจริงด้วย มอไซค์สองล้มตรงนี้ เขาไปเอามอไซค์ไป เฮ้ยไปแหบเกือบแล้ว
ศพได้ปะ
เจ็ดเจ็ด
นี่
ไม่น่ามีใครข้ามมาแล้วพี่
ศพแล้ว
อะไรนะ
ไอ้ดอก
สิบแปด
เฮ้ยค้างค้างกระตุก กระตุก เฮ้ย กระตุกไปพี่
อะ
พี่กระตุกไป
ไม่อะ
เมื่อกี้ปิงขึ้นสองร้อย
ไม่เป็นรถ
สองพันเลยวะ
บักกี้
อ่ะไอ้นี่โดดลงเฉย ไอ้เวนนี่ก็โดดลงเฉยเลย
โลกโลกเด็กวันโลก
ไอ้เหี้ย ก็โผล่ไปเห็นมันเห็นพอดีเลย
จอดไปนะพี่
ไม่เห็นหรอก แล้วโดดจากปักกี้ทำควยอะไรแล้วขับปักกี้อย่างเดียว
ตกใจตกใจ เดี๋ยวเขาตกใจเสียงปืน มีคุณแปดนะครับ
ไปไม่ได้ <laughs> โดดลงจากรถเฉยเลย
น่าจะโดดลงมาเอาผมปะสามผม
ไม่น่านะพี่
บ้า นี่ไงเจอแล้ว แต่ยูวีบายเอ็มโฟแม่งนี่หว่า
เฮ้ย
นี่ไง
หรือว่าวิ่งไปหาเนาะ
airdrop น่าจะมีคนเก็บไปละ
ขึ้นโกดังหรือเปล่า
บ้านสี่ใช่
บ้านนี้นะ บ้านฝั่งนู้น โดดลงโดดลงมาทำไมโดดลงมาทำไมไอ้หนุ่ม
เลี้ยงไว้ก่อนนะพี่ไม่ได้ นี่เพื่อนมันอยู่ตรงนี้
อยู่ๆเขาก็โรยตัวลงมาเฉยไอ้เหี้ย อยู่ๆเฮียเขาก็โรยตัวลงมาวะ
เพื่อนมันอยู่บ้านเล็กนะ
เอ้เอ้เอ้ไอสัตว์
เอา
อยากเท่อะ
ไปไหน
อยากเท่อะ
ไปไหนอ่ะเอาไปอยากไปไป
เอาไป เอาเอาไปเลยไป
ไปดิเอาดิเอาไปไปไปคาร์ดไป เอาไง เอาขึ้นไปเออขึ้นไปข้างบนอ่ะ
เพื่อนมันย่อ
ขึ้นไปดิ
ย่อบ้านนี้
ขึ้นไปดิขึ้นไปเออขึ้นไปเออ
เพื่อนน่าจะมีตัวเดียวพี่ อยู่หลังบ้านแดงสองชั้นอะ อยู่ข้างนอกเลยล่าสุดอะ
หนีวะ
ไม่รู้
เก็บในบ้านในบ้าน
ไอ้แก๊งนี้แหละที่มันขับรถหนีเรามาเมื่อกี้
ใช่ไอ้เหี้ยเนี่ยที่ชนผม
สมมติใช้กันหมดเลย
หวานฉ่ำฮะ อืม
จะไป drop ไหม
อยู่ไหนพี่
ไอ้ drop ยิงอยู่ข้างบนอ่ะ ก็ในเมืองไอ้ drop ตก
เฮ้ย อ๋อบอทบอทบอท เนี่ยตกใจหมดเลย บอทเกาะสามเลยนะ เสียดายเกาะสาม ไอตัวที่คานตายในบ้านมีไหน
ไกล ตายคากระไดนี่ airdrop ตกนี่เลย
โอ้โหตรงกลางแล้วเลยเหรอไปไหมพี่
เออน่าจะเป็นลูกเก่า
น่าจะเป็นลูกที่เราอันนี้มั้ง
ลูกเก่า
นนท์ไม่ใช่
แต่ลูก
นนท์ไม่ใช่บอทเนี่ย หมวก skin เนี่ยบอทเหรอวะ
เฮ้ยเหี้ยมีรถมาเข้าบ้าน
หมวก skin ด้วย
ถ้างั้นไม่บอดเลย ไปพี่บอย
จอดปากหลุมปะไม่จอด ไป airdrop ตกกลางถนนขวามือนะ
น่าจะเก็บไปแล้วนะ
เนี่ยมอไซค์ออกแล้ว
มอไซค์
ไปไปไป จอดหน้าหน้าปากรูหน้าปากรูหน้าปากรู
เนตไป
ลงรูไว้ลง
เอา
น็อกหนึ่งข้างในอีกตัวหนึ่ง
ข้างหลังยิง ซ้ำยาก่อนนนท์
นั่ง
อยู่ในเหรอ
น้ำยา
อยู่ข้างในครับ อยู่ขวา เดี๋ยวแฟดเดี๋ยวผมแฟด
Go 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 go
ไปพี่ ว่าแล้วมันต้องอยู่มุมนี้
ผมรู้แล้วพวกพี่โหด
อ้าวแสดงว่าไอ้สองตัวที่ออกไปไม่ใช่เพื่อนมัน
เพื่อนมันแหละที่อยู่ซ้ายบนตัวเดียวออกไปตัวเดียว
อ๋อ หวานช่ำครับหวานช่
แจ ตรงไหนยิงแจมเอาไว้สัตว์
ในเมือง ผมว่าในเมือง
ำจะเจาะยางรถเราหรือเปล่า
อ้าว เนี่ยอยู่ในรูอะ
เอาไหมพี่
ฮัลโหล อยู่ในรูตัวหนึ่งน็อกปากรูตัว ตรงนี้หรือเปล่าที่ยิงเราอยู่
ใช่ใช่
เนี่ยยิงกันไม่หมดแล้วนะ
ตาย
เหลือตัว
เหลือไอ้
โอ้เหลือจริงนะที่ที่มันยิงไว้อะ
ตี้ที่นอกกัน
หมดแล้วเหรอ
ตรงนี้หมดแล้วครับ
ใครมันขยันยิงอย่างว่าไอ้เหี้ย
เนี่ยไหนเนี่ย
ยิงจากข้างบนมา
บนเข่าแน่เลยเนี่ย
วิ่งอ้อมไปหลังห้องน้ำมาตัวนึง ขยันยิงมาด้วยนะ อ๋อ ไอตี้นี่เก็บกอสไอ กอซ่าเก็บ airdrop มา แต่ตอนนี้หา airdrop ไม่เจอ อันเน่ถอดหมวกสามทิ้งด้วย นี่
เหี้ยแม่งยิงกูเนี่ยไอสัตว์ดีแล้วลูกหมดก่อน
หาไม่เจอไอตัวที่ยิงพี่อ่ะ มันยิงมาไกลๆเลยนะ
ไกลมาก แล้วมันยิงได้ทุกมุมเลยนะหลบตรงไหนก็โดน
airdrop ตกบน
แรงเลยดูเก่งเลยครับ ดูเล่นบอลตีเก่า ยิงมาจากไหนต้องที่สูงมากเลย
ใช่ที่สูงข้างบนข้างบนเขาบอย บนเขาบนเขาเดียว
เออแต่ต้อง สูงมากเลยยิงได้
อุ้ย
แล้วยิงแม่นเลยนะต้องเอาอ่ะ
อุ้ย
แม่ไม่เจอ
ตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
อ๋อนี่นอนอยู่ปักกี้นี่ มาร์คหนึ่งเลย ลุกแล้ว
นอนเหรอนอนเหรอ
นอนอยู่นอนอยู่ปักกี้เลย
นอนเหรอนอนเหรอจ่อยย้ายไปก่อน
โดดโดด
นี่
นี่
เอ้ย
ไอ้สัตว์
เก่งนะ
ยิงอยู่นะ
ไอ้เด็กเหี้ย
แม่
ยิงนั่นไหลส้มจัก
เดี๋ยวผมมาพี่ใหม่เอาหมวกไหมพี่หมวกสาม
พี่มีอยู่
พี่บอยมียังพี่
ไม่มี
นี่หมวกสาม
ถ้านนท์ไปเอา
นอนไปอ่ะ
บอกไปเอา airdrop ข้างบนเลยพี่
อ๋อ
เอาเลย
เดี๋ยวมา ไอ้ตี้ได้อยู่ห้องน้ำอ่ะพี่ ห้องน้ำตรงเนี้ย ที่มันยิง เอ ยู จี ว่าอยู่แม่งเคาะมาจากไหนเชี่ยนอนยิงด้วยเฮ้ยเชี่ย
พี่อยู่ไหนอะ
ที่อยู่หลังห้องน้ำนู่นนะพี่ที่มาร์ค
ไม่เห็นนะ ลงมาแล้วมั้ง
น่าจะลงอะ ระวังหลังเนินเนี่ย อุ้ย
อาจจะลงไปหาพี่ใหม่แถวๆนี้เปล่า
พี่ใหม่
นี่ไงขวาเนี่ย
ตกใจหมดรู้ว่าใครนั่งอยู่ในรถ <laughs> ผมไม่คิดว่าพี่ พี่บอยพี่บอยจะมาด้วยไง <laughs> ตกใจหมดเลย
นี่นี่จอดเนินจอดเนินนนท์
เนินไหนพี่ อ๋อเนินที่มาใช่ปะ
โดนสองเมตรขึ้นได้เลยมาร์คหนึ่งพี่ ไหล มันยิงไกลมึงอะ
ตรงไหน อีกตัวเดียวสินะ
ไอ้ตัวท้ายได้คือแชมเปี้ยน
ไอตัวสุดท้ายนี่แหละอยู่ไหน
อยู่ในนี้ป่ะรถส้มจอดอยู่เนี่ย
ก็อาจจะมีสิทธิ์ มีเน็ตไหมโอเค
ไม่มีรถจอดจอดในรูนี้
เฮ้ ห้องน้ำ
ห้องน้ำไหนห้องน้ำเนี่ยเหรอ
ห้องน้ำมั้งดึกเออ
ข้างในเหรอหรือว่าข้างนอกเลย
ข้างนอก
เจ็บเจ็บพ้น
เรียบร้อยบีบี chicken dinner
โกงอ่ะใช้ระเบิดอ่ะขี้โกงเลย
เออ
ที่โกง
ใช้ระเบิดอ่ะไม่ใช้ปืนอ่ะ